นางเอกดังคลั่งรักไม่หยุดลงคลิปเบิร์ดเดย์แฟนแต่ไม่เปิดตัวสักที เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ตอนนี้งานรุ่งรักปังสุดๆสำหรับชิปปี้ศิรินทร์แม้ว่าจะมีแฟนใหม่ได้สักพักแล้ว แต่เธอก็ไม่ยอมเปิดตัวให้ได้เห็นหน้าฝ่ายชายแบบชัดๆสักที จะลงรูปหรือคลิปแต่ละครั้ง ก็ให้เห็นเพียงแค่มุมหรือด้านหลังเท่านั้น ล่าสุดวันที่ 16 ธันวาคม ชิปปี้ได้ออกมาโพสต์คลิปอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่ม เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าคลั่งรักไม่หยุด Happy Birthday Baby งานนี้ทำเอาพระเอกคู่จิ้นอย่างเกรทวรินทร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า ชิป พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีแดง